王威在2019年至2020年期间，通过隐匿、盗用、虚假申报等方式，逃税643亿元，
วีย่าหรือหวงเหวยแม่ค้าออนไลน์สุดยอดนักขายที่การไลฟ์แต่ละครั้งของเธอมียอดผู้ชมสดเฉลี่ย 10 ล้านคน จนได้รับฉายาว่า Live Streaming Queen หรือราชินีวงการสตรีมมิ่ง มีผู้ติดตามกว่า 110 ล้านคน เธอถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมเลี่ยงภาษีในปี 2019 ถึง 2020 ถูกหน่วยงานภาษีเมืองหังโจวมณฑลเจ้อเจียงสั่งปรับ 1,340 ล้านหยวนหรือประมาณ 7,050 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ภาษีของเมืองหังโจวระบุว่าจากการวิเคราะห์ผ่านเทคโนโลยี Big Data เชื่อมโยงกับระบบภาษีตรวจพบว่าวีย่าอาจจะหลบเลี่ยงภาษีจำนวนมากจึงได้แจ้งเตือนไปยังวีย่าหลายครั้งแต่ไม่ได้รับการแก้ไขจึงมีการตรวจสอบอย่างละเอียดภายใต้ข้อกำหนดทางกฎหมายหลังจากมีข้อกล่าวหาครั้งนี้ทำให้บัญชีเวยโป๋และโตอินของเธอถูกถอดออกจากแพลตฟอร์มทันที กรณีนี้ทำให้สำนักงานภาษีของจีนหลายพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางความบันเทิงเช่นกรุงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้กวางตุ้งเจ้อเจียงออกประกาศเตือนศิลปินดาราและอินฟลูเอนเซอร์ให้จ่ายภาษีที่ค้างชำระก่อนสิ้นปีนี้ สำนักงานเตือนคนดังที่แจ้งรายได้ต่ำกว่าความจริงว่าหากไม่ยอมยื่นเอกสารเพิ่มเติมภายในสิ้นปีนี้อาจจะถูกลงโทษทางกฎหมายอย่างหนัก รัฐบาลจีนกำลังใช้มาตรการเข้มงวดมากขึ้นเพื่อตรวจสอบและติดตามผู้มีชื่อเสียงที่หลบเลี่ยงภาษี ที่เกาหลีใต้การตรวจสอบวงการบันเทิงเกิดขึ้นโดยประชาชนกว่า 300,000 คนลงชื่อกดดันให้สถานีโทรทัศน์ JTBC ยุติการออกอากาศซีรีส์เรื่อง Snowdrop เพราะมองว่าซีรีส์เรื่องนี้บิดเบือนประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศ รวมทั้งบางฉากในซีรีส์ใช้เพลงที่ใช้ในการเคลื่อนไหวของนักศึกษาสะท้อนถึงความเจ็บปวดและชัยชนะจากการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย พร้อมเรียกร้องให้อุตสาหกรรมบันเทิงพิจารณาการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างจริงจังเพราะอาจจะปลูกฝังมุมมองผิดๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวประชาธิปไตยให้ชาวต่างชาติได้ ข้อถกเถียงนี้ทำให้ JTBC ออกมาระบุว่าภูมิหลังและสาระสำคัญของเหตุการณ์ในซีรีส์เรื่อง Snowdrop คือช่วงเวลาของระบบการปกครองของทหารด้วยภูมิหลังนี้จึงมีเรื่องราวสมมุติของพรรคที่มีอำนาจสมรู้ร่วมคิดกับรัฐบาลเกาหลีเหนือเพื่อรักษาอำนาจ Snowdrop เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่แสดงเรื่องราวของตัวละครถูกหลอกใช้และตกเป็นผู้สูญเสียจากอิทธิพลของผู้มีอำนาจไม่ได้มีสายลับที่เป็นผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย กระแสวิพากษ์วิจารณ์นี้ทำให้ตัวแทนแบรนด์สินค้าที่สนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ออกแถลงการขอโทษพร้อมเตรียมแนวทางการแก้ไขของแต่ละแบรนด์ทั้งการขอนำสินค้าและโลโก้สินค้าออกจากซีรีส์ไปจนถึงถอนตัวจากผู้สนับสนุน นักวิชาการที่ศึกษาด้านเกาหลีระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นสะท้อนความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ที่มีอิทธิพลต่อผู้ผลิตสื่อมากขึ้นจากอดีต
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยประชาชนเองก็มีส่วนร่วมในการที่จะคัดสรรสื่อต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่างตัวอย่างว่าอย่างภายในประเทศเนี่ยเมื่อไม่ให้การยอมรับแล้วเนี่ยสื่อก็จะถูกแบนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกไปสู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นชัด ประเด็นที่2เนี่ยนะคะ หน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่มีหน้าที่กำกับดูแลนะคะ เนื้อหาไม่ว่าจะเป็นช่องเองนะคะ หรือว่า ผู้ผลิตนะคะ คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะต้องตระหนักนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าสื่อมี อิสระเสรีภาพในการที่จะผลิตเนื้อหาออกมานะคะ แต่ในการ ผลิตเนื้อหาต่างๆเหล่านั้นก็จะต้องให้มีความสอดคล้องกับบริบทของสังคม แล้วก็อย่างเช่นประเด็นที่ละเอียดอ่อนอะไรแบบนี้อาจจะต้อง ให้รายละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
การใช้สื่อและการตรวจสอบสื่อในปัจจุบันมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกัน ในเกาหลีใต้ได้เห็นบทบาทภาคประชาชนที่แข็งแรงกดดันเรียกร้องความรับผิดชอบจากสื่อ ขณะที่จีนก็ได้เห็นศักยภาพของภาครัฐในการติดตามการเอาผิดของผู้มีชื่อเสียงที่ใช้ช่องทางสื่อ วิภาปิ่นแก้วข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน